สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับงาน Presentation ก่อนนะครับ งาน Presentation นะครับ ก็คือการนำเสนอข้อมูลต่างๆเนี่ยให้รับรู้ถึงข้อมูลข่าวสาร ความคิด ความรู้สึกต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ โดยจะต้องมีองค์ประกอบในการ Presentation อยู่ด้วยกันเนี่ยสามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็จะต้องมีผู้บรรยายนะครับ หรือผู้ให้นำเสนอข้อมูลต่อผู้ฟังนะครับ โดยผู้บรรยายนี้นะครับก็จะทำการบรรยายผ่านสื่อต่างๆนะครับ สื่อในที่นี้นะครับอาจจะผ่านจากโปรแกรมนำเสนอผลงาน แผ่นใส เอกสาร กิริยาท่าทางต่างๆ ที่จะทำให้ ผู้ฟังเนี่ยนะครับ หรือผู้เข้า รับฟังการบรรยายเนี่ยมีความเข้าใจเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และแน่นอนครับองค์ประกอบตัวที่สามนะครับ ก็คือต้องมีผู้ชมการบรรยายนะครับ ในที่นี้นะครับผู้ชมการบรรยายเนี่ยก็จะรับฟังนะครับ รับฟังผู้บรรยายผ่านสื่อนะครับต่างๆ ในที่นี้ การที่มีสื่อนะครับ การที่มีสื่อจะทำให้ผู้เข้าชมการบรรยายสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาได้ง่ายยิ่งขึ้น และสื่อต่างๆเนี่ย จะทำให้ผู้บรรยายเนี่ยนะครับ สามารถถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์หรือเนื้อหาต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ในวันนี้นะครับสื่อที่ผมจะ ทำการแนะนำนะครับ ก็จะเป็นสื่อที่ผ่านโปรแกรมที่มีชื่อเรียกว่า Microsoft PowerPoint สองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นของค่าย Microsoft นะครับ PowerPoint นะครับ เป็นโปรแกรมนำเสนอผลงานโปรแกรมหนึ่งนะครับ ในบรรดาหลาย ๆ โปรแกรมนำเสนอผลงาน ซึ่ง PowerPoint เนี้ยก็จะมีความ นิยมใช้ค่อนข้างแพร่หลายนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้การใช้งาน PowerPoint กันต่อไปนะครับ